วันนี้อยู่กับคุณ CEO กานพลูวันนี้ขอกระทู้มีสาระนิดนึงก็คืออยากจะถามว่าทำไมตอนเลือกเรียนปริญญาตรีเลือกเรียนการแสดงที่มศว
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ ตอนนั้นก็คือมันม หก แล้ว แล้วทุกคนเขาก็จะมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะ มี อ่า คนนี้จะไปบัญชี คนนี้จะไปวิทย์วะ คนนี้จะไปหมอ อะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้เนี่ยคือไม่มีอะไรอยู่ในหัวเลย ตอนคิดแค่ว่าเรียนสายวิทย์คณิตครับ แล้วก็ไม่อยากไปเจอวิทย์คณิตแล้ว คิดแค่นั้นเลย
อืม
ก็เลยเลือกการแสดงมศว
อ้าวแล้วทำไมถึงเลือกการแสดงมศวคือเราสนใจในเรื่องของการแสดงตั้งแต่ตอนไหน
ตอนนั้นน่ะมันมี มันมีความคิดควบคู่กันไป คือ หนึ่ง ไม่อยากเรียนวิทย์คณิตใช่ไหมครับ แล้วก็ สอง คืออยากจะเป็นผู้กำกับ กานต์ว่าอันนี้น่าจะเป็น point เออ
อ๋อ
point ได้เปล่าเออ อยากจะเป็นผู้กำกับ เพราะว่าตอนนั้นเราชื่นชอบละครเวทีมาก เราเป็นเด็กที่สนใจแบบละครโรงเล็ก อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
อ๋อ
ที่ไม่ใช่ละครโรงใหญ่ที่มันแบบเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นอะไรนะ alternative นิดหนึ่งอะ อา
อ่าอ่าอ่า
อะไรฟีลนั้น
ก็คือเหมือนกานพลูอะเคยเคยเหมือนมีประสบการณ์ร่วมการแข่งขันพวกชิงช้าสวรรค์ด้วยใช่ไหมมันก็เลยแบบเกี่ยวข้องกับอะไรตรงนี้ไหม
อันนั้นน่าจะ ก็อาจจะเกี่ยวแหละครับแต่ว่าอันนั้นน่าจะเป็นการแบบกิจกรรมของ
อ่า
ของตอนมัธยมมากกว่า
อ๋อ
ใช่ แต่มันก็คือเอฟเฟกต์ในการทำ เขาเรียกว่าในการ ช ความชอบทำกิจกรรมของเรา ใช่พอความชอบ
อ๋อ
พอมันเอฟเฟกต์ในการชอบทำกิจกรรมของเรา เราก็คิดว่ามันก็มีส่วนที่พาให้เรามาเข้าการแสดง มศว ใช่เพราะมันก็คิดว่ามันน่าจะได้ทำกิจกรรม
อ๋อ
ได้ทำนู่นทำนี่ อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
มากกว่าเรียน อะไรอย่างเงี้ย
เออแล้ว
ใช่
แล้วเหมือนการแสดงมศวอ่ะเป็นเป็นเอกที่แบบมีชื่อเสียงมากคือถ้าเกิดว่าใครที่แบบรู้จักเรื่องการแสดงมศวจะรู้ว่าแบบดาราเรียนเยอะมากแล้วก็แบบเข้ายากมากตอนเข้าอ่ะช่วยแชร์ประสบการณ์หน่อยว่าเล่าเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไง
ถ้าเอาจริง ๆ เลยนะ หนูไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าการแสดง มศว ดัง
อ่า
ใช่ หนู หนูแค่รู้จากเพื่อน
อืม
แล้วตอนเข้าอะ ตอนแรกงงว่า คือเขามี มีการสอบข้อเขียนแล้วจากข้อเขียนแบบจากหลายพันคนเลยนะ
อืม
ก็ ก็คัดเหลือประมาณแบบ สามสี่ร้อย คน
อ่า
อันนี้คือปีหนูนะ ปีอื่นหนูไม่ทราบ
อ่า
แล้วจาก สามสี่ร้อย คนเนี่ย ก็เอา เอา สามสี่ร้อย คนเนี่ย เหมือนมาสัมภาษณ์แข่งกัน
อ๋อ
ใช่ แต่การสัมภาษณ์ของการแสดง มศว มันจะเป็น อ่า มันจะเป็นการที่แบบว่า สามสี่ร้อย คนมานั่งรวมกันในห้องที่คณะศิลปกรรม
อ่า
ใช่ แต่ว่าเขาแยกเป็น สอง วันนะครับ แล้วก็เอาเข้าไปเจอคุณครู
อ่า
ใช่ ทีละคน ทีละคน
อืม
ใช่ แล้วก็ในห้องสัมภาษณ์คือสนุกมาก
อ่า
ใช่ สนุกมาก แต่ตอนนั้นคือแค่งงว่าแบบ โอ้โฮ มันขนาดนี้เลยเหรอ
เออจากจากพันคนแล้วรับกี่คน
ใช่แล้ว
final รับกี่คนตอนรับตรง
จากพันกว่าคน คัด คัดข้อเขียนเหลือประมาณ สามร้อย คนมั้งครับ
อืม
สามสี่ร้อย คนจำไม่ได้ แล้ว สามสี่ร้อย คนนั้นน่ะ เอามาคัดให้เหลือ สามสิบ คน
โหดมาก
เออ ใช่ ๆ
เออโหดมากก็คือพันคน
ใช่
final แล้วเหลือสามสิบคน
ใช่ๆ
โอ้โหแล้วแล้วเราต้องเตรียมการแสดงเข้าไปไหมตอนที่เราไปสัมภาษณ์
ตอนนั้นต้องเตรียม
เลิศ
ใช่ ตอนนั้นต้องเตรียม ตอนนั้นมีรุ่นพี่ที่เหมือนเป็น con consult ให้เราอยู่ ใช่ครับเราโชคดีที่แบบรุ่นพี่เขามาในสายละครเหมือนกัน
อ๋อ
ใช่ เขาอยู่การละครอีกมหนึ่งก็คือมธรรมศาสตร์
อ๋อ อ่า
ใช่ครับนางน่ารักมากนางก็มา consult ให้การอะไรประมาณเนี้ย
อ่า
แต่สุดท้ายแล้วอะการจะบอกว่าในห้อง audition อะมันสนุกมาก
อ่า
ไอสิ่งที่การเตรียมไปอะเหมือนแทบไม่ได้คือได้ชนนิดนึง
อ่า
ใช่นอกนั้นอาจารย์เขาแบบเขามีวิธีการในการแบบในการดึง character ของเราดึงข้างในของเราออกมาอะไรประมาณเนี้ย
อ่า คือเขาดู inner เราจริงๆใช่ไหมว่าเราแบบคิดยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ ใช่ใช่
แล้วแล้วอยากอยากจะให้กานพลูแนะนำรุ่นน้องที่ plan อยากจะเข้าการแสดงมศวหน่อยว่าควรจะเตรียมตัวยังไงถ้าสมมติว่าเราแบบอยากเข้าที่นี่อะไรเงี้ยเรื่องของการสอบการแบบเตรียมตัวก่อนที่จะไปสอบเข้า
เตรียมตัวยังไงหรอกันว่าก็น่ะก็ถ้าในฐานะของข้อเขียนนะครับก็อ่านหนังสือทั่วไปที่แบบหนูหาได้ตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปเลยใช่เพราะว่ากันว่าข้อเขียนที่เนี่ยไม่ได้ยากมากแต่ว่ามันวัดกันที่ใครทำพลาดน้อยที่สุดอะ
อืม อ่า
get ไหมคะคือข้อสอบที่ไม่ได้ยากมันกลายเป็นว่าเออถ้าคุณแบบพลาดได้น้อยอะคุณก็มีโอกาสแบบมีโอกาสเข้าไปรอบถัดไปอะได้ได้ได้มากกว่าคนอื่นส่วนในใน
อ่าอ่าอ่า
part ของการ audition
อืม
เนาะการ audition เหมือนกันจำได้ว่าการเคยถามครูนะเหมือนคนที่ผ่านข้อเขียนเข้าไปได้อะรอบ audition เขา set zero เลย
อืมก็คือคะแนนข้อเขียนไม่มีผลเลยไปดู
ใช่
audition อีกทีในสามร้อยคนก็คือคะแนนตอน่นั้นเลยแสดงว่า performance เราก็คือแบบ
ใช ใช่ ใช่ซึ่งการคิดว่า
สามสิบในสามร้อยหนึ่งต่อสิบเลยนะ
คิดใช่ใช่ใช่
เออ
สิ่งเดียวที่สำคัญที่สุดสำหรับหนูนะหนูมองว่าความเป็นธรรมชาติของตัวเอง
อืม
แบบไม่ fake
อืม
คือสำคัญที่สุด
อืมอืม
ซึ่งมันบอกกันไม่ได้ป่ะพี่ว่า
อืม
แบบความเป็นธรรมชาติของตัวเรามันเป็นยังไงใช่
เออ
กันว่าถ้าให้แนะนำอ่ะก็คือรอบ audition อ่ะไป analyze ตัวเองว่าความธรรมชาติของเราอ่ะคืออะไร
อ่า
เราก็เอาตรงนั้นแหละไปไปโชว์ให้ครูเห็น
อ่า
ใช่คือบางคนมันอาจจะเป็นความธรรมชาติที่ธรรมดามากก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันก็เอาความธรรมดานั้นโชว์ให้เขาเห็น
อ่า อ่า
คือบางทีความธรรมชาติของเรามันไม่ต้อง special ไปกว่าคนอื่นใดๆ
อ่า
ใช่
อ่าก็คือเหมือนกับว่าดึงความเป็นของตัวเองตัวของตัวเองออกมาให้เขาเห็นว่าเราอะมีดียังไงถูกไหม
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
อืมโอเคก็ประมาณนี้เนาะรีวิวการสอบเข้าการแสดงมศวเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยจะมารีวิวเรื่องของชีวิตในตอนเรียนการแสดงว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างอ่าอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะจ๊ะ
สนุกมาก ค่ะ